เจอเจ๊จำเราได้รู้ดีใจนะครับ <laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
ทักทายนี่ที่นี่นะครับพวกอาหารทะเล
อืมค่ะ
กุ้งหอยปูปลานี่ ก็มาเลยนะครับ สุดทางนี่เลย นะเจ๊ชื่อ
เจ๊จุก
เจ๊จุก
สลักคอก
เจ๊จุกสลักคอกนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะเทียบเรือประมง
ครับ
ค่ะเทียบเรือประมง
ตรงท่าเทียบเรือประมงเลยนะครับ
ใช่
ตรงปากทางท่าเทียบเรือเลย
เออ ใช่
รับรองนะครับ ในเรื่องของเพราะแหม่ใครจะบอกว่าไม่สดก็ดำน้ำมึงไปกินเองแล้วกัน เออ ดูดิเนี่ย
ไอ้
เอ
เก่งมาก
อ <laughs> พาเดี๋ยวพาไปดู อ่า นี่ก็มีร้านติดลมอีกนะครับ ร้านอาหาร มีร้านของเจ๊จุก ที่เก่าแก่เลยถ้าจำได้ว่าเราเคย พาฝรั่ง พาอะไรมากินข้าวมั่งซื้อ กุ้งหอยปูปลา เดี๋ยวไปดูปากอ่าวสลัดคอกนะครับ นี่สวย <coughs> อันนี้ก็ตกแต่งโอ้ยสวยงามมากนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เราชอบงานไม้นะครับ งานไม้นี่ มิสเตอร์ทีก็ชอบนะครับ แต่โอ้โห ไม้ดีๆนี่ แพง <laughs> ทีนี้ก็เลยต้องอาศัยใช้เหล็กมั่งใช้อะไรมั่ง นะครับ นี่เป็นท่าเทียบเรือบ้าน สลักคอกนะครับ เล็กๆแต่สามารถมีรถยนต์อะไรเข้ามาจอดได้นะครับนี่ บิ๊กไบค์ครับนะครับ อันนี้ก็เรือประมงเพิ่งกลับ น่าจะเพิ่งกลับออกมา เข้าเข้าบ้านแล้วกลับกลับบ้าน ถ่ายไปเรื่อยๆลูกลูก หนึ่งรอยป่าโกงกลาง โอ้ฝนลงสวยลูกสวยถ่ายถ่ายนานๆเลยอันนี้ ฝนกำลังลง ช้าๆเวียนไปช้าๆสวย นี่พี่เขากลับบ้านละ รอบปูมั้ง อาจจะเป็นรอบปูนะครับ ไม่รู้เข้าตรงไหนนะแต่ผมไม่ได้เข้าตรงนี้ ครับ โอ้โหบรรยากาศตรงนู้นสวยมากนะครับฝนลงปล่อยๆ นี่ไล่มาเลยครับลูกไล่ไปจากนี้เลย นะเผื่อคนไม่ไม่มีโอกาสได้มาหรือ มาไม่ถึงจะได้เห็นกับเราด้วย เออ ไล่ไปเลยโอ้ฝนปล่อยเย็นดีเย็นดี นี่ปากอ่าวออกทะเลทางนู้นเลยนะครับทะเล อันนี้พี่เขาก็ รีโนเวท บ้าน อืม นี่ขออนุญาตนะครับผม May I take a video? Yes, thank you. <laughs> อ่ะโอเคโอเค This uh, let you work. <laughs> เออโอเคครับเขาเขาเชิญเข้าไปดูถ่ายนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่นะครับ โอ้โอ้สวย นี่ครับเขากำลังรีโนเวทบ้าน ไม้เก่าไม้ใหม่รวมกันนะครับ โอ้ สวยสวยสวย เดี๋ยวตอนเสร็จแล้ว น่าจะมันน่าจะประมาณสัก ไม่แน่ใจนะงานพวกนี้มันจะนาน <laughs> เดี๋ยวหัวหน้ามาเดี๋ยวจะแวะมาใหม่นะครับ แล้วถ่ายตอนที่ยังไม่เสร็จก่อนลูกนี่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเขาหน่อยลูกไปเดี๋ยว Thank you so much.
You're welcome.
What is your name?
Simon.
Simon.
Kun Simon.
ครับผม
You?
Mister T. Mister T, nice to meet you.
Mister T. You are uh,
This is my daughter.
<laughs> I'm I'm his daughter.
<laughs> ครับผม
you are a YouTuber.
Yes, yes. I I
Kind of.
I
What is your subject?
uh everything,
Everything.
everything
Good.
<laughs> around me. Yeah.
And you live in Koh Chang?
Before,
Okay.
before I live in Koh Chang, after COVID,
Okay.
I moved to my hometown in Trat, just Trat.
Oh. Oh, Trat. Okay.
Yeah, yeah, my hometown in Trat.
Okay. Okay.
Yeah.
You know, uh, Chang Mo?
Uh, I'm I when I'm in Koh Chang, I in in that side in uh,
Oh,
Bang Bao, in Kong Koi Beach.
okay. Oh, you're the Bang Bang man.
Yes.
Oh, we're the Sala, Salakok man.
Yeah, yeah. But we are not far.
Yes, I know.
Yeah.
<laughs> Not connect.
<laughs> สวัสดีครับเนี่ยครับ <laughs> Okay, I will come again when uh, he finish. Maybe in two, three months. I don't know.
Yes.
Because art like this, never finish.
Never
Always, <laughs> always more, more.
More and more.
Okay, ครับผม
Yeah, have to have something to do, right?
Yes, yes. Better than just lay down.
Sure.
Yeah,
Stay busy.
yes. <laughs> Better.
Okay.
Make make we are stronger.
Sure.
ครับ ขอบคุณครับ
See you later.
สวัสดีครับ <laughs> ครับอ่ะเอาเดี๋ยวหัวหน้ามา
Yeah, have a nice day.
หัวหน้ามาเที่ยวเราไม่มีเพื่อนเยอะแล้วตอนนี้ โอเคครับเออ